สวัสดีครับวันนี้มาชกกับรถมาจาก พระแท่นนะครับแน่มาจัดยางกู๊ดไลท์นะครับ DS1 นะครับสปอร์ต DS1 นะครับนี่ครับหล่อๆเลยครับนี่หล่อๆเลย หนึบๆครับหนึบๆครับล้อหลังเป็นล้อ295นะครับ295 35 18นะครับหล่อๆเลยนะครับนี่ครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับแน่หล่อๆเลยล้นสุดตารางแน่นอนครับไม่ต้องถามนะครับว่าจ่าจะจับไหมนะครับไม่จับแน่นอนนะครับ นี่ครับ รถมาจากพระแท่นนะครับจัดเลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่งส่งไปประมาณ200กว่าเส้นนะครับ จะส่งไปให้ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าไปแบ่งกำไรกันนะครับ200กว่าเส้นนะครับคนไหนสนใจอยากจะติดต่อไปขายนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ล้อตะเก่งนะครับสาขาบ้านโป่งนะครับสาขาบ้านโป่ง นะครับ หล่อๆเลยนะครับ รถนะครับรถคันนี้มาจาก พระแท่นนะครับแม่ สวยๆครับ นี่ครับล้อหน้านะครับล้อหน้า26นะครับล้อหน้า265 40 18นะครับตอนนี้นะครับแม่ ไหลไปดูข้างหลังเลยครับ สวยหนึบนะครับสวยหนึบแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่เป็น FC ล้อตะเก่งนะครับราคาพิเศษแน่นอนนะครับ ราคาพิเศษถูกกว่าที่อื่น1,000,000%นะครับดูหนึบๆเลยครับมาสดๆใหม่ๆยางปี21นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ สาขาบ้านโป่งนะครับทั้ง2สาขานะครับ081นะครับ9191976นะครับขอบคุณครับ